เมืองไทยที่สุพรรณบุรี มึงว่ายุโรปต้องบินมาไหมมันก็เกิดปีมาแม่เหมือนกันอ่ะ มาเสงเหมือนกันอ่ะมึงว่าปีกุลเหมือนกันมึงว่ามันไม่ต้องบินมา สุพรรณมึงว่าปัญญาอ่อนไหมเอาความเป็นจริงอ่ะมันตายห่ากันไหมล่ะ ก็ไม่ แต่มึงก็ยังปัญญาอ่อนเชื่อ กูคือกูงงอ่ะกูงงทำไมคนในสังคมถึงได้เชื่ออะไรปัญญาอ่อนได้มากขนาดนี้โคตรจะไม่มีเหตุผล ไม่คิดพิจารณาเชื่อเอาเลย กูถึงด่าว่าโง่ไง โคตรโง่ และอย่ามาพูดว่ากูดูถูกความเชื่อกูดูถูกเลยแหละ มึงจะไม่กูดูถูกได้ไงก็มันปัญญาอ่อนมันโง่ขนาดนี้จะไม่รู้ว่าโง่มันได้เหรอ ก็มันโง่ มึงบอกว่าปีกุลปีมาแม่ปีมาเสงหาเหวอะไรถ้าไม่ไปเวียนเทียนที่สุพรรณโดยใช้ดอกบัวเบียนจะตาย มึงว่าโง่ไหมล่ะ แล้วจะไม่กูด่าว่าโง่แล้วจะให้ด่าว่าอะไรวะ มึงไปปวดประสาทไกลๆนะอย่าสารแหน่ใส่หัวกระบาลออกไปไม่ต้องมาวุ่นวายที่นี่ ปากไม่มีหูรูด อย่าพิมพ์ซ้ำ มึงจะพิมพ์ซ้ำทำไมวะ พระที่อาบัติปาราชิกแล้วเราไปทำบุญจะได้บุญกับพระที่ทำ มันก็ได้แหละแต่มันได้แบบขาแบบ นิดเดียวอ่ะเพราะเขาไม่ได้ออกจากความชั่วความเลวแต่เราตั้งเจตนาในการให้ละละความตระหนี่ขี้เหนียวได้เดินจงกรมดียังไงก็ทำให้สงบเร็วไง อาจารย์เคยคิดไหมว่าเจอคนในแชทปั่นเยอะจนทนไม่ไหว ไม่เลยถีบโทรศัพท์เพื่อระบายอารมณ์ไหมครับไม่นะกูไม่ได้เป็นคนโง่แบบมึง ที่จะมาระบายอารมณ์กับเรื่องปัญญาอ่อนไร้สาระแค่นี้ เวลากูได้ยินอะไรกูอ่านอะไรกูล้วนแล้วแต่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ กูจะโง่ทำลายข้าวของเครื่องใช้กูทำไมในเมื่อกูซื้อมาของแพง หลายอย่างคนบริจาคมาให้กูก็แพงทำไมกูต้องถีบกูไม่เข้าใจ กูไม่ได้โง่กูไม่ได้ปัญญาอ่อนอะไรแบบนั้น กูควบคุมตัวเองได้เสมอทุกครั้งที่กูตอบคำถามกูตอบด้วยสติสัมปชัญญะ กูไม่ได้ปัญญาอ่อนแบบมึงที่จะมาทำลายทำร้ายข้าวของ โกรธก็แค่ทิ้ง กูไม่เอามาเป็นแก่นสารในการใช้ชีวิตกูไม่เอามาเป็นแก่นสารให้ให้เกิดความทุกข์ร้อนในใจ เพอเจอร์ ไม่มีความคิดเรื่องพวกนี้อยู่ในหัวกระบาลกูเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะกูควบคุมตัวเองได้ อยากอธิบายสภาวะทิ้งอารมณ์ค่ะเราต้องวางใจยังไงก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องวางอะไรเท่านั้นน่ะ ทิ้งเลยด้วยการเอาสติกลับไปอยู่กับกายแค่นั้นเลยมึงไม่ต้องไปทำใจไม่ต้องไปทำอารมณ์แค่ทิ้ง แล้วเอาสติกลับมาอยู่กับกาย เวลาอารมณ์มันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดจากความคิด วิธีการคือเปลี่ยนความคิดด้วยการทิ้งความคิดเดิมแล้วกลับมาคิดอยู่กับพุทโธจบเลยไม่ต้องไปทำใจอะไร ง่ายๆแค่นั้นเลย อาจารย์มาช่วยซื้อผ้าหนูหน่อยหนูซื้อน้ำพริกอาจารย์มาหลายครั้งแล้วนะถ้าจะซื้อน้ำพริกกูแล้วต้องให้กูกลับไปซื้ออะไรตอบแทนมึงไม่ต้องมาซื้อตะหลังเลิกซื้อกูซะ ทำแล้วหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนไม่ต้องมาไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องมาอุดหนุนของกู แล้วใส่หัวออกจากกลุ่มกูไปซะไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกูอีก ออกไป ถูสบู่ถือศีลแปดถูสบู่ใช้ยาสระผมได้ไหมครับได้สิทำไมจะไม่ได้ ถ้ามึงซื้อของกูแล้วกูต้องมานั่งซื้อของตอบแทนกลับคืนกูไม่ต้องตอบแทนทุกคนในนี้เหรอมาซื้อกันมาเท่าไหร่ อย่างนี้กูจะขายของไปเพื่ออะไรถ้ากูขายไปแล้วกูต้องกลับไปซื้อของมึง พูดไม่คิด บางเวลามันอาจจะไม่มีสัญญาณนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นเขาลงเขานะ ตั้งใจให้ทานแต่โดนโกง ก่อนแต่เราก็ให้ทานต่อคนอื่นต่อแบบนี้ได้บุญไหมครับได้ มันมีส่วนผสมของน้ำหอมสงสัยเหมือนกันว่าสบู่ที่เกิดใช้ได้เพราะเราล้างน้ำออกเราแค่อาศัยการทำความสะอาดคำว่าน้ำหอม คือมึงต้องเอามาฉีดที่ตัวนี่เรียกว่าเครื่องหอม ต้องเอามาฉีดที่ผิวเรียกว่าประทินผิวการล้างการทำสบู่เนี่ยคือแม้มันผสมน้ำหอมก็ตามแต่เราใช้เราไม่ได้มีเจตนาทำให้ตัวหอมเราแค่ทำความสะอาดชำระล้างร่างกาย ตอน ตอนเข้าไปกราบหลวงพ่อกันหาก็ไม่มีอะไรก็เข้าไปแล้วก็ไปแกะเทียนซึ่งเทียนอันใหญ่มากอาจารย์ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เออมันสมราคามาแล้ว ชุดละสามหมื่นแปดกูไม่แปลกใจเลยมันใหญ่มากแล้วเทียนมันหนักมันเป็นน้ำมันเป็นขี้ผึ้งแท้ มันเป็นเทียนที่ผึ้งแท้ไม่ใช่เทียนทั่วไป แล้วของมันปราณีตมันสวยมาก ก็ไปถวายท่านมาวันนี้เออก็สวยดี ใหญ่อาจารย์ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนั่นแหละ แล้วก็ร้านเนี่ยเป็นร้านเดียวกันกับที่ รู้สึกจะทำเทียน แบบเดียวกันกับที่ทูลกระหม่อมหญิงถวายอ่ะ อาจารย์ไม่คิดว่ามันจะชุดใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากโคตรใหญ่ สวยปราณีตแม้แต่ดอกช่อด้านบนก็เป็นเทียน ทุกอย่างเป็นเทียนหมดเลย โคตรสวย ก็เข้าไปกราบครูบาอาจารย์มาก็ดี ได้ฟังธรรมท่านนิดๆหน่อยๆเราว่าเราต้องรีบเดินทางออก เจลว่านหางกับลิปมันไม่มีสี ใช้ได้ไหมไม่ได้จ้า ปากแตกก็ต้องปล่อยให้ปากแตกจะมึงจะมาประทินผิวไม่ได้ไอ้แบบนั้นน่ะไม่ได้เพราะมึงไม่ได้ล้างออก ถ้าเราสวดมนต์เทวดาจะมาฟังสวดใช่ไหมครับไม่ใช่อะนะ ถ้าเทวดาจะมาฟังมึงสวดมนต์เขาไปฟังที่วัดไม่ดีกว่าเหรอวะ มึงว่าใช่ปะ มึงสวดมนต์มึงสวดเพราะเหรอ อืม กูว่าไม่น่าเพราะนะ แต่ถ้าพระที่สวดที่วัดรวมกันเยอะๆเนี่ยเพราะนะเขาไปฟังที่วัดไม่ดีกว่าเหรอวะมึงคิดตามความเป็นจริงอะตรรกะเหตุผล นับวันจะเก่งกว่าพระซะแล้วก็กูเก่งกว่าจริงๆอ่ะ พระหลายรูปเก่งกว่ากูและพระหลายรูปก็เก่งไม่สู้กู คนเราเก่งแต่ละด้านต่างกันพระท่านก็มีส่วนในการด้านเก่งของท่านกูก็มีส่วนเก่งของกูมึงจะบอกว่ากูเก่งกว่าพระไม่ได้หลายอย่างกูก็เก่งกว่าพระหลายอย่างพระก็เก่งกว่ากู มึงก็ต้องหัดยอมรับความเป็นจริงว่าอะไรก็ที่กูที่กูเก่งกว่ามึงก็ต้องบอกว่าเก่งกว่าอะไรที่พระเก่งกว่าก็ต้องบอกว่าพระเก่งกว่า มึงก็หัดยอมรับความจริงซะบ้าง ไม่ได้ถามอาจารย์เลยวันนี้เวลาหมดก่อนเออ วันนี้พูดไปแล้วมันแบบว่าไม่มีคำถามมาให้มืออาจารย์จะจะเลยไม่ได้แบ่งเวลาไง คำถามไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีคำถามหรือเปล่าไม่เห็นมีใครวิ่งออกมาให้ก็เลยการไม่ได้แบ่งเวลาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีใครถามไงก็เลยต้องพูดไปเรื่อยๆ ปกติถ้ามีคำถามมาอยู่ตรงหน้าอาจารย์เนี่ยจะจะพูดนิดเดียวแล้วก็จะตอบคำถามเลย พ่อบังคับพี่บวชบาปไหม ถ้าบังคับ มันต้องดูว่าบังคับแบบไหนอ่ะถ้าเจตนาดีก็ไม่บาปถ้าเจตนาไม่ดีก็บาปเจตนาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองอันนี้ผิดอยู่แล้ว บทชุมนุมเทวดาสวดเพื่ออะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกันสวดทำไมล่ะใครสั่งให้มึงสวดแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยสั่งให้สวดนะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้มันชุมนุมเทวดามึงชุมนุมทำไมอ่ะ เรื่องชุมนุมเทวดาไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้ากูไม่รู้คำสอนใคร แล้วมึงเป็นใครมึงชุมนุมเทวดากูไม่เข้าใจ ฟิลเหมือนมึงเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเรียกลูกน้องมาประชุมอ่ะ มึงคิดว่ามึงเรียกได้ไหมล่ะ กระทำผิดกับคิดผิดอะไรบาปกว่ากันคิดผิดบาปกว่า เราทำไมเกิดเป็นคนมีหลายเหตุปัจจัย กูตอบไม่ได้มันมีหลายเหตุ เหตุที่แน่ๆคือมึงสร้างความลาดเอียงเทเอียงฝ่ายกุศลมาเยอะแค่นั้นแหละ ไม่อยากเกิดก็เร่งทำความเพียร ถ้ามึงจะป่วนเดี๋ยวมึงจะเป้วนะกูบอกก่อนนะ โดนคนในครอบครัวบังคับให้โกหก พระ เราทำแบบไม่เต็มใจบาปไหมบาปจ้ะเพราะมึงก็โกหกแม้มึงไม่เต็มใจแต่มึงก็ยังทำการรักษาศีลต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพราะไม่งั้นสุดท้ายมึงต้องรับวิบากกรรม ยอมตายแต่ไม่ยอมผิดศีล บั้งไฟพญานาคมีจริงหรือเปล่าไม่รู้จะไม่ต้องมาถามกูกูไม่เคยพิสูจน์กูพิสูจน์ไม่ได้ กูไม่เคยว่ายลงไปในน้ำตอนที่บั้งไฟมันโผล่ขึ้นมา ทำไมเวลาอาจารย์ด่า ทำไมอาจารย์ไม่พูด ไออีครับขอคำตอบหน่อยก็มันเป็นคำหยาบไงมึงจะให้กูพูดได้ยังไงอ่ะ ก็คำที่มึงพิมพ์มามันอะ มันเป็นคำหยาบแล้วมึงจะให้กูพูดได้ยังไงมันหยาบก็กูพูดคำหยาบไม่ได้ วัดทำขนมหวานขายได้ไหมครับไม่ได้จ้ะ พระที่อาบัติปาราชิกแต่ยังไม่ยอมสึกต้องรับผลอย่างไรบ้างครับนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เวลามีคนมาเล่าให้เราฟังว่าคนนั้นคนนี้นินทาเราแล้วเรารู้สึกแย่ทำยังไงดีคะ ก็ไม่ต้องไปฟังมันสิมึงจะไปฟังมันทำไมมึงจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไมว่าเขาด่ามึง นั่งสมาธิเห็นแสงแล้ว ขาวแล้วร่างกายอุบอบอุ่น สบายเป็นเพราะอะไรครับมึงไม่ต้องไปสนใจมันเป็นเพราะอะไรไม่ต้องไปหาเหตุผลมันเป็นก็คือรู้ว่ามันเป็นสักแต่ว่ารู้แล้วเอาสติกลับไปรู้อยู่กับลมหายใจไม่ต้องไปรู้อยู่ความรู้สึกนั้น เคยโทรไปเรื่องเคมของนึกว่าเบอร์แอดมินแต่เป็นอาจารย์เบียร์ตกใจ อ๋อเออ พระที่วัดเอาแมววัดไปปล่อยหมดเลยค่ะสงสารแมวค่ะ ทำยังไงให้เลิกคิดมากคะ ก็เลิกคิดไง เอาสติกลับไปอยู่ที่กายดิกูสอนไม่รู้จะสอนยังไงทำไมมึงถึงวนเวียนอยู่กับคำถามเดิมๆวะ กูสอนไม่รู้จะสอนยังไงมึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำไมมึงถึงถามคำถามไปเรื่อยถามไปด่าแบบนี้วะถามเหมือนแบบ กูไม่เข้าใจทำไมมึงถึงถามไม่หยุด กูงงมันไม่รู้จริงๆหรือว่าอะไรอะกูไม่เข้าใจ กูสอนเป็นประจำกูสอนตลอดเวลากูสอนทุกเวลามึงก็อยู่แต่มึงก็ยังถาม กูไม่เข้าใจอะว่าทำทำไมอะ เราจะรู้ได้ไงว่าพระปฏิบัติดีไม่ดี ไม่รู้นะเราบอกมันมันไม่มีทางรู้อยู่แล้วเราก็ดูข้อวัดเจ้าสิเขาทำทำตามศีลไว้ก่อนอื่นเราต้องมีความรู้ไงถ้าเราไม่มีความรู้ก็จะแยกไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก อืม เรื่องถ้าคนมันจะใช่ยังไงก็วนกลับมาหาการนี้จริงไหมครับ ก็จริงถ้ามันมีเหตุต่อการมันก็หนีกันไม่ได้นะ ถึงบ้านน่าจะประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนมั้ง เที่ยงเกือบเกือบเที่ยงคืนหรือเกือบเกือบห้าทุ่มนะ
ห้าทุ่มยี่สิบครับ
อ๋อเกือบเกือบประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งประมาณเนี้ย
ครับทางบ้านผมจริงคืน
เออถ้าพวกแอดมินน่ะเที่ยงคืนแน่ ขอกำลังใจ move on หน่อยครับไม่มีเลิกโง่
ไปด้วยไปด้วยใช่ไหม
กับข้าวที่ใส่บาตรแล้วพระจะเอาไป ทำอะไรเราไม่ต้องสนใจใช่ไหมคะใช่ใส่ไปแล้วก็ใส่ไป คำสอนไหนคือหัวใจของพุทธศาสนาอริยสัจสี่ เงินเดือนผมออกแล้วแต่ทำไมผมรู้สึกไม่มีความสุขเลยครับ เพราะว่าเงินมึงออกมาน้อยไงแต่หนี้มึงเยอะมึงก็เลยไม่มีความสุขแค่นั้นแหละ แฟนกำลังบวชพระถ้าเราทำแท้งเราควรจะบอกพระไหมคะ และพระจะบาปไหมคะ พระไม่บาปแต่มึงจะบาป เพราะมึงเป็นคนทำ ทำแท้งยังไงก็บาป ปาณาติบาตคือการฆ่า มึงจำไว้ว่าถ้ามึงทำแท้งในวันนี้มึงจะทุกข์ร้อนใจในวันหน้า มึงจะกังวากังวลกับเรื่องทำแท้งไปตลอดทั้งชีวิตจนวันตาย เพราะฉะนั้นกลับไปคิดดีๆอย่าไปทำ มึงต้องรับผลของการกระทำของตัวมึงเองมึงหนีไม่ได้ มึงต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตหนึ่ง มึงไปทำลายชีวิตเขาไม่ได้เขามีสิทธิ์ในการเกิด มึงไม่มีสิทธิ์ในการไปทำลายชีวิตเขา สิ่งที่มึงควรถามกูไม่ใช่ตั้งคำถามว่า ควรจะบอกพระไหม สิ่งที่มึงควรตั้งคำถามกับกูว่าควรจะทำแท้งไหมสิ่งนี้ต่างหากที่ควรถาม และกูก็จะตอบว่าไม่ควร แล้วมึงควรเชื่อกู ถ้าพ่อแม่ประกอบอาชีพไม่สุจริตและนำเงินไปเลี้ยงลูกลูกๆจะบาปไหมลูกๆไม่เกี่ยว คนทำเป็นคนรับ น้ำพริกอร่อยมากจะซื้อได้ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ หรือจะไปซื้อที่บ้านฟ้าก็ได้คนตื่นธรรมช่องจริงต้องมีสัญลักษณ์เครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า ที่ชื่อช่อง อันนั้นจะส่งฟรีถ้าซื้อใน TikTok จะเสียค่าส่งถ้าซื้อในบ้านฟ้าจะส่ง